โย่ผม Gin นะครับผมก็มาต่อกับ Hack Link หรือตัดการเชื่อมต่อโดยชื่อไทยโดย Google นะครับผมโอเค ซึ่งเสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงครับผมคือหวัดลงคอนะ โอเค ซึ่งวันนี้เราจะไป เอ่อไปไหนวะ คือเราจะไป ไปโอเค mission ตรงนี้มันสองปีสองพันเก้ามันเปิด ถึงแค่ตรงนี้ครับผม โอเคมันไปต่อไม่ได้แล้วโอเคเราไปปีสองพันสิบกันเลยเนี่ยนะครับผม ไป พร้อมละปีสองพันสิบ ผมจะเล่นทีเลย ผมจะผมจะอยากจะเคลียร์ปีสองพันเก้าก่อนนะครับผมค่อยเคลียร์สองพันสิบแต่ว่า ปีสองพันเก้ามันไม่เปิดอ่ะ
マクアナ。
เยี่ย นี่คือปีสองพันสิบนะครับผม ตอนนี้เราจะเจอใคร
カオスゲートで。
เยี่ย
あ、あそこに。
นั่นอะไร
あ。
ไคโตะ
カイトがここにいるってことは。
อ๋อไคโตะ อ๋อ นี่คือไคโตะในเวอร์ชันปีสองพันสิบนะครับผม คืองงไหมคือ ตอนแรกอะเราเข้ามานะผมเรามาในปีสองพันยี่สิบนะผมจำได้ไหมตอน part แรกอะ
次。君は。え？
ซึ่งไคโตะก็มาช่วยเรานะทั้งที่เราไม่รู้จักมันเลยนะครับผมคือสรุปก็คือ
バカね。カイトが今の彼。
เราอะย้อนอดีตมาเพื่อรู้จักมันก่อนก่อนที่มันจะไปช่วยเราในอนาคตอีกทีนึงนะครับผม เข้าใจไหมคือมันเป็นกฎของการมันเป็นกฎของ
え？
time เวลา
なんだ？
คือแบบคือไอ้พระเอกอะมาตอนแรกมันก็ไม่รู้หรอกมันคือใครอยู่ดีมันก็มาช่วยพระเอกเฉย แล้วแบบมารู้อีกทีว่าไอ้พระเอกเนี่ยมันไปย้อนอดีตไปเจอไอ้นี่ก่อนก่อนที่จะไปเจอปีสองพันสิบครับผม
これは。腕は。
พูดง่ายๆคือพระเอกเนี่ยตอนอะพระเอกตอนที่เข้ามาในโลกใหม่ๆมันยังไม่ข้ามอดีตเนี่ยมันยังไม่รู้เลยว่าตัวเองในอนาคตข้ามไปอดีตเพื่อไปเจอไอ้
えーっと。よくは司の時。
ไคโตะนะครับผม ซึ่งไอ้ไคโตะเนี่ยมันก็รู้จักเรานะแต่ว่าเราไม่รู้จักมันนะครับผม
そう、そうなんだよ。女の子に会ってさ。
เข้าใจไหม
え、
นี่คือไคโตะในปีสองพันสิบนะครับผมส่วนไคโตะที่โดนแช่แข็งคือไคโตะในเวอร์ชันปีสองพันยี่สิบอะ
いいよ。じゃあ、このエリアに一緒に行こう。
เข้าใจไหม
僕は。よし。
ตอนนี้ไคโตะในอนาคตยังถูกแช่แข็งอยู่นะ ตอนนี้เรามาเรามาหาไคโตะในเวอร์ชัน no เรามาหาไคโตะในเวอร์ชันที่ ในเวอร์ชันปีสองพันสิบนะครับผม
了解。すぐ行くね。
คือผมก็ไม่รู้ในเรื่องหรอกผมดูภาพการ์ตูนเอาอ่ะ คือเกมเนี่ยมันใช้กฎของการย้อนเวลาไง ใครรู้ในเรื่องก็บอกกันมาด้วยนะ
やった。
เย่ได้ลุยไคโตะ
ワンテン
นี่ไง
過激。
เรามาช่วยไคโตะไงครับผม
ん？
เพราะงี้ไงผมไคโตะถึงมาช่วยเราในอนาคตอีกทีนึงครับผม
あれ？どうかし。
เพราะไคโตะมันรู้จักเราไง
さあ、冒険開始だ。
โอเค เราไปลุยกับในเรื่องของไคโตะกันเลยนะครับผม ซึ่งไคโตะนี้ผมจะใช้เป็นตัวหลักนะ หรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ผมใช้ซึบาสะอยู่นะ โดนครับผม ไคโตะเลย เอาเลยเพื่อนไคโตะ เอาเลยเพื่อนไคโตะ เอ้ยใจเย็นเพื่อน หลอดมันสั้นนะไม่ต้องคิดอะไรมาก ตัวอีกนี่คือไคโตะไม่โคตรกาก นั่นไง อีกทีเดียว มองครับผม <coughs> ขออีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยไอตัวข้างหลัง โดนไคโตะมา ไคโตะใช้ดาบคู่เหมือนเราเลยนะ สงสัยคงจะเน้น damage นะครับผมเอ้ยไม่ใช่สงสัยคงจะเน้นความเร็วเหมือนเรานะ โอ้ย คือไคโตะมันแบบ คือค่าความสัมพันธ์ยังน้อยนะผมเพราะเราเพิ่งลุยกันครั้งแรกเองไง จะหนีไปไหนแสบ แสบจุ๊บติ๊กก็เบาเบานะ เฮ้ยเฟลว่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีดิ โอ้ยหนีวะ อะไรวะ คือสงสัยผมต้องปั๊มค่าความสัมพันธ์ไคโตะเลยนะครับผม รู้สึกว่ามันจะกากเกินไปนะรู้สึกรับไม่ได้
あ、あのさ、カイト。え、
คือไคโตะมันมึนๆอยู่นะผมมันเพราะมันไม่รู้จักเรานะ
そうだ。うん？
อยู่ดีเราก็ไปหามันเฉย
ここは僕らは。そして、けれど。あ、僕は、そう。な。
ปะลุยกันเถอะไคโตะอย่าเพิ่งนึกถึง อะไรทั้งสิ้นเรามาลุยกัน โอเคไคโตะเอ่อไคโตะครับช่วยกรุณานะครับผม ช่วยกรุณาทำแบบผมนะครับผมแบบนี้ครับผมแล้วก็ ฟันอีกสักสองทีแล้วก็กลายจะเป็นแบบ คือไคโตะครับอย่าแย่งครับผม โอเคไคโตะหน้าที่ โอเคไคโตะเตรียมตัวถ้าไม่ตายครับผม โอเคไคโตะ เอาเลย ไคโตะจัดหนักจัดเต็มแบบคิดติดครินะครับผมติดคริขอแบบติดคริติดคริ โว้ไคโตะสุดยอด โอ้ท่าแรกจำได้ไหม หัวเตะเว้ย มึงเจอ เอ็ดเอือ ทัดโคเฮโค เอือ จะหนีไปไหนโอ้ยติดพิษด้วยว่ะเฮ้ยติดพิษว่ะ เฮ้ยท่าไคโตะแม่งดีว่ะ ติดพิษด้วย เฮ้ย อะไรครับจะหนีไปไหนไม่ให้มึงหนีหรอก เฮ้ย ถ้าไคโตะมันติดพิษด้วยว่ะ สมเป็นดาบคู่ อีกชุดน้อย เอือ ไคโตะมัน ถ้าไม่ตายมันติด ติด คือที่เห็นไอ้ศัตรูมันสีม่วงๆนั่นคือติดพิษนะ คือแบบดีมาก ไคโตะ โอ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เอา โดนเลยครับผม แต่ไคโตะนี้ไม่ใช่นักเวทนะ ก็เลยถ้าเกิดเลือดเราเหลือน้อยเราต้องเติมเลือดนะ ไม่เหมือนเซบาสะที่ว่าถ้าเกิดเลือดเราน้อยเนี่ยมันจะมีคำสั่งให้กด L แล้วมันจะเพิ่มเลือดให้เรานะ มันลำบากตรงนี้แหละ การที่เล่นเป็น เอ อีฝ่ายเป็นนักดาบเนี่ย โอ้ย โดนดิครับผม อีกตัวนึง ขออีกตัวนึง อย่าเพิ่งแหลก เยี่ยม เยี่ยมมากไคโตะ เยี่ยมมากไคโตะ ขอเน้นๆนะไคโตะ เดี๋ยวช่วยหน่อย เอือ อ่า ไม่มีของนะ โอเค ไม่มีครับผม ฟันซะหน่อย หมู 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 จะเป็น มันจะเป็น หมู หมู หมูอยู่ไหน หมู เอ้ย เอ้ย โอเค เยี่ยม โอเค ซึ่งต่อไปเราก็ เอ้ย ไม่ใช่ครับ มันเสียเวลาไหมเนี่ย โอเค ไป ไปหาเทพธิดาแป๊บนึงนะ ไปฮิวแหละ พูดง่ายอ่ะ คือที่จริงก็ไม่อยากฮิวหรอกครับผม แต่ว่ามาเก็บของเฉยๆนะ Double Trap ครับผม เอา เอาไม่มีอะไรเลย โอเค ปาไปกันต่อเลย ซึ่งเกมเนี่ยผมคาดคะเนว่าคงมีอย่างน้อย ห้าสิบ พาร์ทเป็นอย่างต่ำนะ ซึ่งเพราะตัวเกมอ่ะมัน มันยาวมาก มา เจอตัวอะไร เพลงอย่างมันอะ ผมไม่รู้นะว่าคุณได้ยินเสียงหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยใจเย็น อะไรครับ โดนดิ ไคโตะมา ไอ้ไอ้ไอ้ไคโตะนี่เขาเอ้ย โดนดิครับผม ไคโตะเต็มตัว มาไคโตะ มา เรียบร้อยไคโตะจัดการ ลุยเลยไคโตะ หัว หัว เตะ เทนโคเฮนโค ไปลุยกันเถอะไคโตะ เฮ้ยอะไรสักกูมีไคโตะเป็นญาติกับคิริโตะจากสอนออนไลน์ไม่เคยได้ยินอ่ะไม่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 เออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเต็มเต็ม เฮ้ยไม่เอา ไม่เอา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  โดนนะครับผม บินไป เอาเลยไคโตะ จากการแบบติดคลิ ขอแบบติดคลินะติดคลิติดคลิ ปิวไปดิ ซ้ำดิรออะไรล่ะ หมุนตัวหนึ่งรอบ แล้วก็พุ่งชน เพนดิ โอ้ย เฮ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคชนะครับผม
さすが俺にクリアできないものはない。
เยี่ยม เคลียร์ เออ ไคโตะ
やっぱり。
ถึงกับต่อหายใจนะครับผม
ん？
โหลดนาว ใครวะ เอาเฮ้ยบิศาจ
うわ、生きてる。
เอื้อล่วง ฮะ ไคโตะอะไรวะบอกแขนคืออะไรอ่ะ โอ้ยอย่างโหด ไคโตะอย่างเทพ
今のは。
<coughs>
これが
รู้สึกเหมือนไคโตะจะเป็นลูกครึ่งเทพนะ
どんなモンスターでも倒せてしまう。だけど。ん？
เราเล่นนะผม
違法なチートピーシーがあちこち嗅ぎ回っている。
ทำไมซื้อหวยไม่เคยถูกวะ เมื่อกี้ผมบอกว่าลูกครึ่งเทพใช่ไหม ดูดิ
どうやら。
พี่เหรอ
違う。僕は。
ไม่ใช่พี่ น่าจะเป็นเพื่อน
最近、面白半分にウイルスをまき散らし。
เอ้ยผมว่าเป็นพี่ว่ะ
おい。
し。
พี่มา ไคโตะ
弱っ。
今は貴様ら。
โคตรเท่อะพี่ไคโตะ
だがいず
หรือผมคิดเองก็ไม่รู้นะ
カイト。うん。
โอเคมาดูกันว่าได้อะไร ผมว่าน่าจะได้ A อ่ะ B เลยครับผม
何か見落としでもあったのかな。あ、あ。
โอเค ไงไคโตะ
ありがとう。
ขอบคุณมากนะ
それ。
ไว้เจอกัน
初心。すごく。
大あんな所有
โอเค
あんたが。
ทีหน้า เอา
うん。ま。
は？
อะไรวะ
うん。とりあえ
โอเค ไปกันเลย ไปกลับบ้าน กลับ โอเค กลับไปที่ยานปาวานนะครับผม โอเค ก็จบไปกับอีก mission หนึ่งนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือว่าถ้าหมั่นไส้เยอะก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันมานะ โอเค บาย